สวัสดีครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงเคล็ดลับของคนที่ทำผลงานได้ในระดับสุดยอด ว่าพวกเขามีวิธีคิด มีกรอบความคิดกันยังไงที่ทำให้เก่งได้อย่างสม่ำเสมอครับ เอาละครับคำถามแรกเลยที่น่าคิดก็คือ อะไรกันแน่ที่มันต่างกัน ระหว่างคนที่ผลงานดี กับคนที่ผลงานดีเลิศระดับท็อปคำใบ้ก็คือ มันไม่ใช่แค่การทำงานให้หนักขึ้นแน่นอนครับ แล้วมันคืออะไรกันล่ะคำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า Peak Mindset ครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การคิดบวก หรือการเชื่อมั่นในตัวเองเฉยๆนะครับ แต่มันคือโครงสร้างทางความคิดที่เราสามารถฝึกฝนได้จริง ๆ เพื่อให้เราเนี่ยควบคุมสภาวะจิตใจและร่างกายของตัวเองได้ดีที่สุด โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่กดดันสุดๆ ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า growth mindset กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่เราเชื่อว่าความสามารถเนี่ยมันพัฒนาได้เรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า peak mindset มันไปไกลกว่าแนวคิดนั้นอีกขั้นหนึ่งยังไง ดูตารางนี้แล้วน่าจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ คือถ้า growth mindset เป็นเรื่องของความเชื่อว่าเราเก่งขึ้นได้ Peak mindset จะเน้นไปที่ชุดเครื่องมือและวิธีการ ว่าเราจะควบคุมสภาวะภายในของเรายังไง เพื่อให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์สำคัญสำคัญได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับจากผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะผู้นำเขาบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงก็คือการนำเอาช่วงเวลาที่เรา top form ที่สุดเนี่ยมาทำให้มันกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันให้ได้ พูดง่ายๆก็คือทำให้การทำผลงานดีๆ ของเรา กลายเป็นมาตรฐานใหม่ไปเลยนั่นเองครับ แล้วในหัวของเราล่ะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าไอ้สภาวะจิตใจที่ทรงพลังแบบนี้ มันทำงานยังไงกันแน่ในสมองของเรา เอาล่ะครับ ในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังกันสักหน่อย ขอแนะนำให้รู้จักกับพระเอกของเราในเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือสมองส่วนหน้า หรือที่เรียกกันว่า prefrontal cortex ตัวย่อคือ พี เอฟ ซี ครับ ส่วนนี้เปรียบเหมือนเป็น ซี อี โอ ของสมองเราเลย มีหน้าที่ควบคุมการวางแผน การตัดสินใจ การควบคุมตัวเอง ซึ่งก็คือส่วนสำคัญที่เราจะฝึกฝนกัน เพื่อไปให้ถึง Peak Mindset นั่นเอง และนี่คือแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ก็คือ neuroplasticity ซึ่งบอกเราว่าสมองของเราเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวนะ แต่มันสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้ตลอดเวลาเลยครับ เหมือนกล้ามเนื้อนั่นแหละครับ ยิ่งฝึกก็ยิ่งแข็งแรง การฝึกฝนทางจิตใจก็เหมือนกับการพาสมองส่วน พี เอฟ ซี ของเราไปเข้ายิมทำให้มันแข็งแกร่งและทำงานได้ดีขึ้นครับ โอ้โห ภาพนี้คือชัดเจนมากครับ ด้านซ้ายคือตอนที่ พี เอฟ ซี หรือ ซี อี โอ ของเราทำงานหนักเกินไป เราจะรู้สึกกังวล คิดวนไปวนมาฟุ้งซ่าน แต่ด้านขวาเนี่ยคือสภาวะที่เรียกว่า flow หรือสภาวะลื่นไหล เป็นภาวะที่เสียงวิจารณ์ในหัวของเรามันเงียบลงชั่วคราวทำให้เราจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้เต็มร้อย จนรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยครับ โอเค พอรู้ทฤษฎีแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วภาคปฏิบัติล่ะ เราจะทำยังไงให้เข้าสู่สภาวะ flow นี้ได้ตามที่เราต้องการ ไม่ต้องห่วงครับ ในส่วนต่อแต่นี้เรามีเครื่องมือมาแนะนำกัน มาดูชุดเครื่องมือแรกกันครับ เขาเรียกว่า Peak State Triad มันมี สาม อย่างง่ายๆ ที่เราควบคุมได้ทันทีเลย หนึ่ง. สรีรวิทยา แค่เปลี่ยนท่ายืนท่านั่ง หรือปรับการหายใจก็เปลี่ยนเคมีในสมองได้แล้วครับ สอง. การจดจ่อ คือการเลือกโฟกัสในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และ สาม. ภาษา คือการเลือกใช้คำพูดกับตัวเอง เพื่อกระตุ้นให้เรามองเห็นเป็นความท้าทายไม่ใช่ภัยคุกคาม ส่วนนี้เป็นอีกกรอบการทำงานหนึ่งที่ใช้คู่ขนานกันไปครับ ถ้าอันเมื่อกี้เน้นการจัดการสภาวะภายในของเรา กรอบการทำงานนี้จะเน้นไปที่การวางแผนและการลงมือทำจากภายนอก เพื่อสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อให้เกิด Flow State ได้ง่ายขึ้น ประกอบไปด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ และการมีวินัยในกระบวนการลงมือทำครับผม ประเด็นสำคัญก็คือ เครื่องมือพวกนี้ไม่ได้ช่วยแค่ให้เราทำผลงานได้ดีเป็นครั้งๆไปนะครับ แต่มันคือการสร้างความเชี่ยวชาญ และความทรหดทางความคิดในระยะยาวต่างหาก ซึ่งเราจะมาดูกันในส่วนต่อไปครับ มันต่างกันลิบลับเลยนะครับ ระหว่างการซ้อมไปงั้นๆกับสิ่งที่เรียกว่าการฝึกฝนอย่างจงใจ ลองนึกภาพนักบาสที่แค่ชูตลูกไปเรื่อยๆ เทียบกับนักบาสอีกคนหนึ่งที่ตั้งใจฝึกชูตจากจุดที่ตัวเองไม่ถนัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยมีโค้ชคอยให้feedback ตลอดเวลา แบบหลังเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของการสร้างความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง เลข สอง นี้มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากครับ จากงานวิจัยของแองเจล่า ดักเวิร์ธเขาบอกว่าความพยายามเนี่ยมันสำคัญเป็น สอง เท่าเลยนะครับ คือครั้งแรกเราใช้ความพยายามเพื่อสร้างทักษะให้เกิดขึ้น และครั้งที่ สอง เราก็ต้องใช้ความพยายามอีกครั้ง เพื่อนำทักษะนั้นไปใช้จริงให้เกิดความสำเร็จ พูดง่ายๆก็คือเก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องขยันเอาความเก่งนั้นไปใช้ด้วยครับ แนวคิดทั้งหมดนี้นำเรามาสู่มุมมองที่ทรงพลังมากในยุคนี้ครับ นั่นคือการมองคนทำงานที่ต้องใช้สมองหนักๆว่า ไม่ต่างอะไรกับนักกีฬามืออาชีพเลย ที่ต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจให้พร้อมสำหรับการแข่งขันอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่ทำงานโต้รุ่งไปวันๆสำหรับคนทำงานที่เปรียบเสมือนนักกีฬาแล้วเนี่ย การพักผ่อนหรือการฟื้นตัวไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจเด็ดขาดนะครับ แต่มันคือกลยุทธ์ที่สำคัญมากที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เหมือนกับนักกีฬาอาชีพที่ต้องมีวันพักเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนั่นเองครับ สมการสั้นๆ นี้ผมว่ามันสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้คมคายมากเลยครับ โชคเท่ากับโอกาสบวกความสามารถ เพราะต่อให้มีโอกาสที่ดีที่สุดลอยเข้ามาตรงหน้า แต่ถ้าเราได้ไม่ได้เตรียมความพร้อม ไม่ได้ฝึกฝน หรือไม่มีความสามารถที่จะคว้ามันไว้ โอกาสนั้นมันก็ไม่มีความหมายจริงไหมครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ ชี้ให้เห็นว่าความเป็นเลิศมันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์เลยครับ แต่มันคือนิสัยของความคิดที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนและสร้างขึ้นมาได้คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันก็คือ หลังจากที่ได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว พรุ่งนี้จะเริ่มฝึกฝนอะไรเป็นอย่างแรกดีครับ